สวัสดีครับพี่น้อง FC วันนี้ทีมงานทีเมืองพหลจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทย 7 สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน 2567 เริ่มชกเวลา 14:30 น.ถึง 16:30 น.มาดูคู่ชกกันครับ คู่ที่ 1 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 124 ปอนด์ มุมแดงเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง พบกับมุมน้ำเงินซ้ายรัตนะพอหอมกลิ่น คู่ที่ 2 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 108 ปอนด์มุมแดงเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ พบกับมุมน้ำเงินเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ คู่ที่ 3 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 118 ปอนด์มุมแดงทหารเอกนายกเอท่าศาลา พบกับมุมน้ำเงินมหาหินเพชรเกียรติเพชร คู่เอกคู่ที่ 4 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 121 ปอนด์ มุมแดงราชเดช TN มวยไทย พบกับมุมน้ำเงินทูมอโร่กอการลวก ก่อนเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ของศึกมวยไทย 7 สีประจำวันอาทิตย์นี้ ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆ ขอแนะนำเลยครับที่พักยก 168 มวยพักยกระบบออโต้เปิดราคาเดียวกับสนาม มีครบหมดทุกเกมกีฬา มวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก ออกตัวบังทุนได้ตลอดครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถาม รายละเอียดกันก่อนได้ที่ @pakyok168 พี่น้องบอกว่าทีเมืองพหลแนะนำมา รับประกันการเงินมั่นคง ฝากถอนไวต้อง @pakyok168 ครับ เปิดหัวคู่ที่ 1 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 124 ปอนด์ มุมแดงเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง อายุ 19 ปี สูง 168 เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดสุรินทร์ ซ้อมที่ปกรณ์พรสุรินทร์ ชื่อเดิมเสมอสิงห์ทอเรืองฤทธิ์ เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง อาวุธหนักแรงป้อมรัดมัดตีเหนียวกล้าแลกกล้าสวนบูดุดันครับ 3 ไฟล่าสุดตุลาคม 66 ชนะคะแนนสายลุง SP กันศาสตร์แปะมินบุรี พฤศจิกายน 66 แพ้น็อกยก 4 สิทธิชัยสอเดชพันธ์ กุมภาพันธ์ 67 แพ้น็อกยก 3 1 ภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวง มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินซ้ายรัตนะพอหอมกลิ่น อายุ 18 ปี สูง 170 เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดสุรินทร์ ซ้อมที่ลูกมะขามหวาน ชื่อเดิมหวาหวานกเขากม 11 เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกมปั้มรัดมัดตีเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟล่าสุดกันยายน 66 แพ้น็อกยก 3 สายลุง SP กันศาสตร์แปะมีนบุรี พฤศจิกายน 66 ชนะคะแนน ดำเดือดตีเจริญเมือง ธันวาคม 66 แพ้น็อกยก 3 เด็กดอย TN มวยไทย เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่การเคลื่อนไหวของร่างกาย ประสบการณ์ผ่านมวยเบอร์ใหญ่กว่า การยืนระยะดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง จะเบียร์ชนะซ้ายรัตนะพอหอมกลิ่น ไปได้อย่างสนุกมันครับ คู่ที่ 2 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 108 ปอนด์ มุมแดงเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ อายุ 16 ปี สูง 171 เซนติเมตร เป็นมวยเข่า จังหวัดกาญจนบุรี ซ้อมที่สเดชพันธ์ ชื่อเดิมเพชรประภาพรสเดชพันธ์ เป็นมวยเข่าล็อกลัดตีเหนียวสาดแข้งขวางหน้าดันแทง ปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟล่าสุดพฤศจิกายน 66 ชนะคะแนนชาย 4 โชติบางแสน ธันวาคม 66 ชนะคะแนน ลดบทนายกเอท่าศาลา กุมภาพันธ์ 67 ชนะน็อกยก 2 ศักนาคาอบจนครพนม มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินเด่นสยามเหรียญธนวัฒน์อายุ 17 ปี สูง 163 เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายเข่าจังหวัดสงขลา ซ้อมที่สจเล็กเมืองนนท์ ชื่อเดิมเด่นสยามกิตติมวยไทยยิม เป็นมวยซ้ายเข่าในเหนียวเดินเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟล่าสุดตุลาคม 66 แพ้คะแนนเบอร์ 1สสละชีพ ธันวาคม 66 แพ้คะแนนเบอร์ 1สสละชีพอีกครั้งครับ กุมภาพันธ์ 67 แพ้คะแนนแดนพิชิตเฟียสปทุม เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่เวทที่ชก ช่วงชกนอกในดีกว่า สภาพร่างกายการยืนระยะดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่เพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ จะบทชนะเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ไปได้อย่างสนุกมันเล้าใจมีลุ้นมันครับ เดินทางมาถึงรองคู่เอกคู่ที่ 3 ของศึกมวยไทย 7 สี นัดแก้มือล้างตาพิกัด 118 ปอนด์ มุมแดงทหารเอกนายกเอท่าศาลา อายุ 22 ปี สูง 162 เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดระนอง ซ้อมที่สโชคมีชัย ชื่อเดิมทหารเอกสิงห์ป้อมปราบ เป็นมวยเข่าล็อกลัดตีเหนียวแน่น เตะต่อยซ้ายแรงแข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟล่าสุดกรกฎาคม 66 แพ้คะแนนหยกคีรีสอเพชรจำรัด ตุลาคม 66 ชนะคะแนน มหาหิน เพชรเกียรติเพชร มีนาคม 67 แพ้คะแนนจอมโหด VK เขาใหญ่ มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินมหาหินเพชรเกียรติเพชร อายุ 25 ปี สูง 163 เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือ จังหวัดยะโสธร ซ้อมที่เกียรติเพชร ชื่อเดิมมหาหินบางกอกอะไหล่ยนต์ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกม ดันแทงปั้มรัดมัดตีมีหมัดมีศอกเสริม ดักเหลี่ยมดีครับ 3 ไฟล่าสุดกันยายน 66 แพ้คะแนนทศกัณฐ์ช้างนครศรี ตุลาคม 66 แพ้คะแนนทหารเอกนายกเอท่าศาลา กุมภาพันธ์ 67 แพ้คะแนนธีรเดชช้างนครศรี เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่จังหวะฝีมือ สภาพร่างกาย การยืนระยะดีกว่า บรรยากาศหน้าเสือดีกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่มหาหินเพชรเกียรติเพชร จะเบียดชนะแก้มือล้างตาได้จากทหารเอกนายกเอท่าศาลาไปได้อย่างสนุกมันแล้วใจมีลุ้นครับ คู่เอกคู่ที่ 4 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 119 ปอนด์ มุมแดงราชเดช TN มวยไทย อายุ 23 ปี สูง 170 เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายฝีมือ จังหวัดอุตรดิตถ์ ซ้อมที่ TN มวยไทยยิม ชื่อเดิมราชเดชสอเพชรจำรัด เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องต่อยซ้ายเตะซ้ายแรงมีหมัดมีศอกสวนขวางหน้าดันแทง บู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีครับ 3 ไฟล่าสุดธันวาคม 66 แพ้คะแนน อัตชัย ปอประจันศรีกีล่าสปอร์ต มกราคม 67 ชนะน็อกยก 4 สิงห์ดำกาแฟโฟกัส มีนาคม 67 ชนะคะแนนจอร์จคาราบาว มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงิน ทูมอโลกอการลวก อายุ 22 ปี สูง 165 เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายฝีมือ จังหวัดบึงกาฬ ซ้อมที่เกียรติทรงฤทธิ์ ชื่อเดิมทูมอโลเกียรติทรงฤทธิ์ เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องดักจังหวะสาดแข้งเตะหนักต่อยแรงปั้มรัดมัดตี ปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟล่าสุดตุลาคม 66 ชนะคะแนนหานเพชรเกียรติเพชร ธันวาคม 66 ชนะคะแนนลักชุมพร ท่าแซะยาสัตว์ มีนาคม 67 เสมอ เพชรจักรจันทร์ช5พยัคฆ์ เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่เวทที่ชก จังหวะฝีมือการตัดสินใจดีกว่าครับ สภาพร่างกายเกมปลายบรรยากาศหน้าเสือดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ ราชเดช TN มวยไทย จะบดชนะทูมอโลกอการลวก ไปได้อย่างสนุกมันเร้าใจมีลุ้นมันทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชก ของศึกมวยไทย 7 สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน 2567 คู่ที่ 1 เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง จะเบียร์ชนะซ้ายรัตนะพอหอมกลิ่น คู่ที่ 2 เพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ จะบดชนะเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ คู่ที่ 3 มหาหินเพชรเกียรติเพชร จะเบียร์ชนะทหารเอกนายกเอท่าศาลา คู่เอกคู่ที่ 4 ราชเดช TN มวยไทย จะบดชนะทูมอโลกอการลวกไปได้อย่างสนุกมันครับ
จบกันไปแล้วนะครับกับการชี้ก่อนชกคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง FC ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งหรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและขอให้โชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ขอขอบคุณและสวัสดีครับ